ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราอีกครั้งครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้าที่ถูกพูดถึงมากที่สุดรุ่นหนึ่งของปีนี้ นั่นก็คือ Toyota BZ5 ปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเอง โตโยต้ากำลังเดินหน้าสู่ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าอย่างจริงจัง และ BZ5 รุ่นนี้ก็เป็นตัวแทนของความพยายามนั้น ที่จะผสมผสานดีไซน์ล้ำสมัยเข้ากับความสามารถใช้งานได้จริง ถ้าคุณกำลังคิดจะเปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้าหรือแค่ชอบดูรถรุ่นใหม่ๆ บอกเลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาด เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลย โตโยต้า BZ5 สองพันยี่สิบห้า มาในรูปโฉมที่แตกต่างจากรถโตโยต้ารุ่นอื่นๆ อย่างชัดเจนเป็นส่วนหนึ่งของไลน์ Beyond Zero ที่เน้นการดีไซน์ให้ดูอนาคตและอากาศพลศาสตร์ ชุดกันชนหน้าแบบปิดตามสไตล์รถไฟฟ้า ถูกออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวและมีมิติ ไฟหน้าเลดทรงแคบให้ความรู้สึกดุดันและล้ำยุคเส้นสายด้านข้างคมชัดช่วยเน้นความยาวและการลู่ลมมือจับประตูแบบเรียบไปกับตัวถังและล้อแบบแอโรไดนามิกช่วยลดแรงต้านลมได้ดี โดยรวมแล้วดีไซน์ภายนอกดูสปอร์ตทันสมัยและมีความหรูหรานิดๆที่ไม่ดูเยอะเกินไป ในด้านสมรรถนะโตโยต้า BZ5 มาพร้อมขุมพลังที่ตอบโจทย์ทั้งความแรงและความประหยัดรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อแบบมอเตอร์คู่ให้กำลังสูงสุดประมาณ สามร้อย แรงม้าอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง อยู่ที่ไม่เกิน หก วินาทีถือว่าแรงพอสมควรสำหรับรถในกลุ่มนี้ ส่วนรุ่นขับเคลื่อนล้อหน้าให้กำลังประมาณ สองร้อย แรงม้าขับในเมืองหรือใช้เดินทางทั่วไปก็ยังให้ความมั่นใจได้ดีโตโยต้าระบุว่าระยะทางวิ่งสูงสุดอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้งซึ่งขึ้นอยู่กับรุ่นและการใช้งาน รองรับการชาร์จเร็วแบบ ดี ซี Fast Charging ที่สามารถชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในประมาณ สามสิบ นาที ระบบเบรกแบบ Regenerative Braking สามารถปรับระดับได้และช่วยชาร์จพลังงานกลับเข้าสู่แบตเตอรี่ขณะชะลอความเร็ว ช่วงล่างของรถถูกปรับจูนมาให้เน้นความนุ่มนวลแต่ยังให้การควบคุมที่มั่นคง จากโครงสร้างตัวรถที่มีจุดศูนย์ถ่วงต่ำทำให้การขับขี่รู้สึกนิ่งและปลอดภัย ภายในห้องโดยสารของ BZ5 ก็โดดเด่นไม่แพ้ภายนอกโตโยต้าเลือกใช้การออกแบบสไตล์มินิมอล พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ตรงกลางซึ่งมีให้เลือกทั้ง สิบสองจุดสาม และ สิบสี่ นิ้วในบางรุ่นใช้ควบคุมฟังก์ชันหลักเกือบทั้งหมดของรถ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายและมีระบบสั่งงานด้วยเสียงที่แม่นยำและใช้งานได้จริงหน้าจอแสดงผลการขับขี่อยู่ในตำแหน่งสูงเหมือน Head-Up Display ซึ่งอาจต้องใช้เวลาปรับตัวเล็กน้อยแต่ช่วยลดการละสายตาจากถนน วัสดุภายในห้องโดยสารดูพรีเมียม มีทั้งวัสดุสัมผัสนุ่มและวัสดุรีไซเคิลที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เบาะนั่งทั้งตอนหน้าและหลังให้ความสบาย พื้นรถแบบแบนราบช่วยให้ห้องโดยสารกว้างขวางขึ้นโดยเฉพาะตอนหลัง พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็กว้างขวาง แต่ไม่มีช่องเก็บของด้านหน้าหรือฟรังก์เหมือนรถไฟฟ้าบางรุ่น ในด้านราคาโตโยต้า BZ ห้า เริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านหกแสน บาท และอาจสูงถึงประมาณ หนึ่งล้านเก้าแสน บาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมระบบ